เย้ ทุกคน หนูมาแบบ ตามใจฉันสุดๆมาแบบ งงๆ สวัสดีครับฮัลโหล หนูกำลัง ขอทาลิปใหม่แป๊บ <laughs> คือ เพิ่งกลับมาจากไปกินข้าวกับพี่แนวมา ไปกับพี่แนวและเพื่อนๆ วันนี้จะเลยเที่ยงคืนไหมครับ ไม่เลย ไม่เลยแน่นอน เดี๋ยวโดนเข้าห้องดำ เลยค่ะทุกคน หุย ลิปจึ้งเกิน ดื้อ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  ฮัลโหลทุกคน recap trainee กันแบบรวดเร็วกันเถอะ trainee เสร็จเป็นยังไงบ้างคะสนุกมากวันนี้ stage enjoy มาก enjoy ใช่ไหม ดีใจ คือหนูรู้สึกว่า ชอบ stage วันนี้มากเลย แบบคิดถึง stage trainee ด้วยมั้งไม่ได้ขึ้นมานานสักพัก เสื้อสวยนะเนี่ย ขายหน่อย นี่นะคะทุกคนเสื้อวันเกิดหนูเองก็เปิด pre-order แล้วนะคะ <laughs> เป็นเสื้อที่ ซื้อหนึ่งได้ถึงสาม ได้เสือหนึ่งตัวได้แมวสองตัว คุ้มสุดๆ เฮ้ยนี่หนูพูดเหมือนเดิมปะ <laughs> คือ นี่นะฮะ เสื้อ I am เสือน้อย เมียวเมียวเมียวคอนเซปต์ก็คืออยากเป็นแมวบ้าง ก็เลยให้น้องทำให้ ชอบไหม นี่คินะบอกว่า ตัวอะไรเมียว เพราะว่าหนูเป็นแมวปลอมยังไงล่ะ จริงๆแล้วหนูเป็นเสือ ว้า Your shirt is too cute. Thank you. I want to see you wear it. อยากเห็นสาวน้อยแต่งคอสเพลย์โทมิเอะวันฮาโลวีนหุยจะบอกว่าหนูชอบโทมิเอะเหมือนกันนะ ได้เลยจดๆ แต่มันต้องเป็นฮิเมคัตนะใช่ไหม คือแอบอยากกลับไปทำฮิเมคัต แต่มัน แอบยากกับการที่มันจะกลับมาเป็นทรงผมปกติ เฮ้ยเสื้อวันเกิดน่ารัก เฮ้ย pre แล้วใช่ไหม เยี่ยม I want a cat on the middle. This cat. This cat. 없어 없습니다ไม่มีเสือไม่มีแมวตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นเสือ เสือน้อย ตอนนี้มาขายเสื้อเหรอ <laughs> คือตั้งใจใส่ไปแบบว่านิดนึงนิดนึงอยากให้ทุกคนเห็นของจริง猫かわいい T シャツ買いました。買いました。嬉しいです。
รักเลยล่ะ <laughs> เราสาวน้อยออกโรดโชว์อยู่นะครับคิดถึง <laughs> สาวน้อยจะได้ไปออกโรดโชว์กับพี่แนวด้วยดีใจมาก จำไม่ได้ว่าเคยไปโรดโชว์กับพี่แนวไหม นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็ไปกินข้าวมานะคะไปกินเฝอมา อร่อยมากเลยอะ อร่อย ชอบมาก พรุ่งนี้เจอกันนะคะที่ Original Stage อ่ะเครียดเล็กๆเครียดเล็กๆแต่เชื่อว่าพรุ่งนี้เราจะทำได้ เสื้อวันเกิดปีนี้น่ารักเอ้ยใช่ไหมรู้สึกว่าเป็นเสื้อตัวแรกที่มันดูน่ารัก <laughs> ที่มันดูเป็นแนวแบบ cozy cozy แบบ หรือเพราะเป็นสีขาวมันเลยดูน่ารักお疲れ様でした。また明日。また明日。อุ๊ยอะไรเนี่ยまた明日にคิดถึงสาวน้อย New Better Day <coughs> คิดถึงเหมือนกัน แล้ววันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน ให้รู้ไว้เลยว่าทุกวัน ไม่ยังมีอยู่ซ้ำๆต้องก้าวไปอยู่เสมอคิดถึงมากทุกคนมาดูเร็วใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตร Original Stage ซื้อด่วน พีแล้วซื้อเสื้อนี้มีเสือหนึ่งตัวแถมมีแมวตั้งสามเอ้ยแมวสองตัวถูกต้อง วันนี้สาวน้อย center Reborn กับ Pioneer เลยเก่งมากเอ้ยใช่แล้วดีใจมากเป็นตำแหน่งแบบว่าที่ตำแหน่งเดิมพี่อาหลี ซึ่งก็ดีใจนะคะที่ได้เต้นเพราะว่าทั้งสองเพลงเป็นเพลงที่หนูชอบมากเลย Reborn กับ Pioneer แบบ ชอบมาก วันนี้รู้สึกว่าได้เปลี่ยนตำแหน่งด้วยมั้งนี่เป็นครั้งแรกทุกคนใน Trainee Stage ที่หนูเปลี่ยนตำแหน่งคือหนูเต้นตำแหน่งเดิมมาตลอดเลยพอได้เปลี่ยนตำแหน่งเราก็รู้สึกว่า มันแบบใหม่ดีเพราะว่า เหมือนเรา ได้ตื่นเต้นอะนึกออกปะ <laughs> ตื่นเต้นกับตำแหน่งใหม่ที่ได้เต้นสาวน้อยのパンキン見て幸せ。ああ、私もパンキン歌踊 <laughs> パンキン踊った時も幸せです。パンプキン大好き。 Oh my pumpkin. Oh my pumpkin. ฉันไม่อะไรเขาไม่ได้ไป stage นะ มาพรุ่งนี้เลย มาดูพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวจะถ้ามาดูพรุ่งนี้จะไม่งอน พัมกินเหนือดีงามมาก <laughs> ทุกคนรู้ป่ะ <laughs> ตอนเช้าใช่ไหม คือพี่โฮปทักมาหาหนู ว่าแบบ คือพี่โฮปเห็นหนูเต้น Oh My Pumpkin ใช่ไหมที่ลง Reels แล้วแบบหนูเต้น detail ผิดทุกคนคือจริงๆแล้วคือหนูเต้นแบบตอนนั้นหนูแบบ Oh my pumpkin Oh my pumpkin ใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องทำนิ้วเป็นรูปหัวใจนะว่า อย่างนี้ Oh my pumpkin ตึ๊ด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  แล้วหนูก็แบบแต่คลิปที่พี่ฮูปส่งคือพี่ฮูปอะส่งและพี่ฮูปอะถ่ายคลิปส่งวิธีทำที่ถูกต้องมาให้หนู แล้วหนูแบบ คือคลิปนั้นน่ารักมากทุกคน <laughs> แบบรู้สึกดีใจที่พี่ฮูปทักมา <laughs> แต่คือเพราะว่าชอบพัมกินมากอะคือหนูคือหรือเพราะหนูเพิ่งดูแฟนแคมพี่ฮูปไปแล้วหนูชอบอะ แบบ ชอบพี่ฮูปลุกไมพัมกินโอ้ไมพัมกิน ตำรวจลงใช่ตำรวจตรวจท่า <laughs> หนูรู้สึกผิดเลยอะแบบหนูไม่ได้ดู detail อะแบบหนูลืม detail อะ อยากดูสาวน้อยบัวลอยจัง สาวน้อยก็อยากเต้นบัวลอยค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ถึงจะไม่ได้เต้นบัวลอยอะบอกไปแล้วหรอ <laughs> แต่ว่า เป็นเพลงที่เป็น unit เป็นเพลงที่อยากขึ้นมานานเหมือนกัน พรุ่งนี้ไว้เจอกันนะวันนี้ไม่ว่างเข้าแลบก็เสร็จจะรีบไปงับโอเคงับ โอเคเธอชนะฉันแล้ว วันนี้ได้เต้น <coughs> วันนี้ ได้เต้นกำไลข้อเท้าด้วยทุกคน วันนี้ก็ดีใจเหมือนกันที่ได้เต้นกำไลข้อเท้าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เต้น11月のアンクレットชอบนะคือเพลงมันแบบว้าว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 น่ารักดีอะ ว้าวว้าวว้าวเย่เย่ ชอบมาก เป็นไงบ้างกับ MC ภาษาเหนือวันนี้ <laughs> เหนือไม่จริง หนูพูดมั่วมากหนูพูดอะไรลงไปหนูลืมแหละ ตอนแรก หนูอะไร หนูพูดอะไรนะ ลืมจริงๆอะทุกคน หนูพูดอะไรวะ แต่รอบแรกหนูจำได้ว่าหนูจะอิจินิซันยันอาริกาโตไป เพราะว่าเป็นธีมภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมส่วนภาษาเหนือพูดอะไรไป อ๋อ ว่าโอ้โอ้โอ้แม่สาวน้อยวันนี้ เรามาอยู่ที่ <laughs> birthday เอ้ย stage วันเกิดของคนน่าฮักชื่อพี่แนวเจ้า หนูพูดหนีปะ <laughs> ปาแรดกับเจ้า <laughs> คืออู้กำเมืองงั้นเหรอ อู้กำเมืองไม่เป็นค่ะ อู้กำเมืองแบบมั่ว <laughs> ซึ่ง ตอนแรกหนูอะ ตั้งใจว่า หนูมีไอเดียว่าจะร้องว่าเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามินด้วยแหละ แต่ว่าหนูลืม ว่าหนูจะร้องอันนั้น คือลืมอย่างเดียว ลืมอยู่อย่างนั้น <laughs> ลืมทุกอย่าง สาวน้อยの日本語はわかりやすい。そう、私の日本語。嬉しいです。วันนี้รีบเดินไม่ได้ไปคุยกับหนูเลยเอ้ยไว้มาคุยกัน ไว้มาคุยกันพรุ่งนี้นะ พวกกำเมืองน่ารักจัง คือพี่แนวอ่ะไม่ยอมบอกทุกคน คือหนูถามพี่แนวแล้วตอนอยู่ ก่อนขึ้น stage แล้วพี่แนวก็ไม่ยอมบอกใครเลยว่าพูดผิดหรือพูดถูก คือตอนที่แบบทุกคนปรึกษากันแบบ <laughs> พูดกันยันเป็นแบบภาษาอีสานอะไรเงี้ย พี่แนวก็ไม่ correct ภาษาเหนือที่ถูกต้องเลยทุกคน เฮ้ยแท่งไฟขอบคุณค่ะ เย่ อันยองสาวน้อย อันยอง เหนือแบบกลางๆ จริง หนูคิดว่าทุกคนจะแบบ สวัสดีเจ้า สาวน้อย BNK48 เจ้า อย่างนี้ แต่ทุกคนก็ สาวน้อยแบบทุกคนก็แนะนำตัว BNK48 ค่ะ เหมือนเดิม <laughs> อยู่ดี I wonder when you are angry is this like a tiger อืม <laughs> คือไงอ่ะ เขากลัวหนูหน้าแตกหรือเปล่า หนูหน้าไม่แตก หนูหน้าลอยออกมาเนี่ย <laughs> คือวันนี้ใช่ป่ะพี่อหลีอ่ะให้ยืมแป้งอันนึงที่แบบมันเป็น สิ่งที่ฮอตฮิตมากใน TikTok ใช่ป่ะทุกคน หนูสั่งอันนี้ไปแล้วด้วยแต่มันไม่มาส่ง หรือมันมาส่งแล้วหนูยังไม่ได้แกะต้องไปหาก่อน แล้วก็แบบใช้แล้วหน้ามันปึ้งมากทุกคนแบบว่าไฮไลท์หน้าขาวแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะแต่ คือมันขาวดี แต่มันขาวเยอะกว่าขอบเลย <laughs> วันนี้สั่งเต้น Pumpkin น่ารักเวอร์ทุกคนคือตอนเต้น Pumpkin มันมีความสุขมาก คือชอบเต้น Pumpkin มาก ทุกคน มาดู stage พวกนี้นะ หนูบอกแล้วนะ คือ ชอบ Pumpkin มากจัง คลิปที่สาวน้อยเต้น Pumpkin คลิปนั้นน่ารักมาก ชุดก็น่ารัก เอ้ยขอบคุณค่ะ คือชอบชุดนั้นเพื่อน reply มาด้วยว่าชอบ ว่าแบบว่าชุดนั้นสวย ซึ่งแบบ มันเป็นเสื้อตัว ที่หนูใส่บ่อยมาก <laughs> หนูรู้สึกว่าหนูใส่สีเทาแล้วแบบ ขึ้น เลยชอบชุดสีเทา คิดอยู่พรุ่งนี้จะไปโรโชซีเจมหรือไปออริสเตดีนะ หัวใจพี่อยู่ที่ออริส หัวใจพี่อยู่ที่ Original Stage แล้วแหละ พูดมาขนาดนี้ มีอะไรตัวฟินมากนี่เป็นครั้งแรกเลยด้วยทุกคน เป็นไงบ้างที่เปลี่ยน เพราะว่าพี่ป๊อปบอกว่าให้เปลี่ยนได้แบบจากโชโจตาติโยใช่ไหม เป็นมิไรโตวะ รู้สึกว่าบรรยากาศพอมันเปลี่ยนเป็นเปิดด้วยมิไรโตวะ แล้วมันก็ต่างจากวันใหม่เยอะอยู่เนาะ แบบ มากอะ รู้สึกว่า stage แบบก้อนแรกคือตอนแรกตอนถ้าเปิดมาด้วยโชโจใช่ป่ะ มันก็จะแบบ นุ่มๆน่ารัก มาเด็กสาวฉันเรา อีกไม่นานแสงยามเช้าจะมา แต่พอเป็นมิไรโตวะแล้วมัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อะไรสักอย่าง明日も楽しみ。楽しんでください。เปลี่ยนดีแล้วเหมาะมาก ใช่เพราะว่าตอนนี้แบบพี่ๆรุ่น4ขึ้นทีมกันแล้วไง เราก็เหลือแต่รุ่น5แล้วก็จะเป็นมินไดโตวะ ชอบมาก ชอบชุด Heavy Rotation ด้วยทุกคน ดีใจมากได้ใส่ชุด Heavy Rotation เป็นครั้งแรก คือพวกหนูอยากใส่มานานแล้ว จริงๆ อย่างที่พูดไปใน stage เลยว่า อยากใส่ตั้งแต่ตอนเห็นพี่ตอนที่เราได้มาดู Training Stage ของพี่ๆรุ่น4แล้ว แล้วแบบ yes ได้ใส่แล้ว หลังจากใส่ชุดวาโลตะมานาน <laughs> ที่แน่ๆโชโจไม่มีท่าเตะกัน <laughs> ตอนเตะมันแอบหวาดเสียวนะรู้ปะแบบกลัวเตะโดนเกียวย่า <laughs> ใครที่ไม่ได้มานะคะ stage วันนี้ แนะนำให้ซื้อ stage ย้อนหลังไปดู เพราะว่า หนูชอบ stage วันนี้มาก รู้สึก happy แต่คือแบบ ตอน <laughs> หนูวันนี้คือหนูไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมล่ะ ก็เลยถามเพื่อนเพื่อนว่าสนุกไหมแบบขอ feedback หน่อย แล้วเพื่อนก็บอกว่า เออทำไมสาวน้อยดูเหมือนคุยกันเรื่อง MC มั้งบอกว่า เออทำไมสาวน้อยดูแบบพูดน้อยจังแบบ ปกติเธอต้องแบบพูดเยอะกว่านี้สิอะไรอย่างงี้ แล้วก็อ๋อตอนนั้นหนูแบบเปิดโหมดประหยัดพลังงานอยู่ค่ะ <laughs> คือมันหมดแรงนิดนึงทุกคน แต่ว่าสนุกนะ ชอบตอนพี่แนวจับฉลากสุ่ม หมายเลขผู้โชคดีมากล่ะ ฝนจะตกแรงแค่ไหนก็ไม่อาจห้ามใจพี่ไม่ให้คิดถึงสาวน้อย หนูจะเชื่อนะ <laughs> Heavy Rotation ชุดที่เหมาะกับคุณ <gasps> 私と似合ってますか Heavy Rotation の服大好きชอบชุด Heavy มาก มันสวยเนาะ ใส่สบายด้วย โหมด save แบตแล้วใช่ โหมด save แบต พูดน้อยแต่น่ารักมาก เฮ้ย มันเขินนะ มันจะเขินเลยแหละ ทุกคน เฮ้ย อีก2 นาทีจะเที่ยงคืนแล้ว เอาล่ะ เรามาอ่านคามิเซเว่นกันเถอะ <laughs> ก่อนที่จะเกินเที่ยงคืน ผมพันกัน ขี้เกียจสระผมอะ ถ้าสระผมจะได้นอนกี่โมงนะ ตี 2อีกแน่นอน โอเค มาทุกคนมาคามิเซเว่นกันนะคะ เอ๊ะ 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 คามิเซเว่นในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะพี่มาสะ0216นะคะผม แล้วก็พี่ฟาแรงเฟงฮะ อู้หู พี่ฮาเซเจแปน ありがとうございます และพี่หมอวอลลี่ลอลิงนะคะ เย่ แล้วก็พี่โยชิอิอิโฮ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 เจอกันพรุ่งนี้นะคะ และก็พี่วาฟเฟิลพับนะคะผม หัวใจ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  และอันดับหนึ่งฮะ พี่ชิคาว่าหรือเปล่า ชิคาว่าหรือเปล่า หมดแรงคงเพราะใส่ไพโอเนียเยอะ คือหนูเต้นแรงไปป่ะทุกคน คือหนูได้รับแบบว่าคำแนะนำมาว่าหนูควร balance แรงมากกว่านี้ หรือว่าแบบ เต้นให้นุ่มนวลมากขึ้น <laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูเต้นแรงไปไหม ทุกคนคิดว่ายังไง ขอคำติชม ขอคำแนะนำ ขอ feedback ที่ไม่อวย ไม่อวย ห้ามอวย ขอ fact เท่านั้น ฝันดีล่วงหน้าเจอกันออริเซตครับ เจอกันนะคะ คือฉันต้องนอน ประมาณนี้ก่อน <laughs> また明日に。はい、また明日。頑張ります。頑張ります。เราทำได้ทุกคน คือแต่วันนี้รู้สึกว่าหนูคึกมากแบบ ตอนแบบจะขึ้นใช่ไหมก็ boost boost พี่ boost ไป let's go เราทำได้ ตอนนี้แบบปวดขามาก ยาแก้ปวดเข้าด่วน คือ ยาแก้ปวดกล้ามเนื้อเลยตอนนี้ ไพโอเนียเหมือนหัวหน้าแก๊ง Weak Hero เฮ้ย จริงเหรอ แปลว่าหนูเท่ใช่ไหม หนูดีใจ หนูอยากขับเก้าอี้ ชอบลายเต้นแบบนี้นะ เท่อะ จริงเหรอ ดีใจดีใจ เห็นใส่สุดทุกเพลงอะ คือแบบทุกคน อ่ะ อันนี้คือโหมดจริงจัง ตอนนี้เลยเที่ยงคืนมาแล้ว1 นาที อ่ะ ขออัสักนิด recap ว่า เรียกว่าไง reflect ตัวเอง ว่า มัน question อะแบบว่าพอได้รับคำแนะนำจาก พี่ๆเพื่อนๆ มา ว่าประมาณแบบ ถ้าสมมติเราแบบปรับว่าเพลงนี้เราแบบก็ไม่ต้องเต้นแรงขนาดนั้น เพราะมันอาจจะไม่ใช่เพลงที่เหมาะกับการเต้นแรงนะ มันก็น่าจะแบบดูน่ารักมากขึ้นหรือว่าดู นุ่มมากขึ้นอะไรแบบนั้น คือหนูรู้สึกว่า หนู question กับตัวเองว่าหรือชีวิตติดเต้นแรงเกินไป แต่ตอนนี้ชีวิตติดอ่าง ตอนนี้พูดติดอ่างช่วยด้วย ก็แค่ห้องดำและยันเช้าไปเลยครับ ไม่ครับสอนจะไปแล้ว ทุกคนหยุดชวนคุย เฮ้ย ไม่ใช่ อาจจะผิด ไม่ ทุกคนไม่ผิดหนูเอง อ่ะ ขออ่านคอมเมนต์อีกสักนิด Saonoiは可愛いもかっこいいもできる。ありがとうございます。ไปค่ะทุกคนนอนกันเถอะ จุบจุบ สมองมือสองต้องเข้าแล้ว <laughs> พี่ติดพี่จิวมาเหรอ แต่ตลกจริงพี่จิวแบบตอนซ้อมอยู่ใช่ป่ะ แล้วแบบตอนนั้นพี่จิวก็แบบว่า โอ๊ย ตอนนี้มีสมองมือสองให้เช่าไหม <laughs> ก็แบบขำอะ คือหนูหันไปบอกพี่จิวว่า หนูเอาด้วยพี่ ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคทุกคน กูดไนท์ครับผม งำ กูดไนท์ฝันดีค่ะทุกคน おやすみなさい。